มาอีกแล้วนะ วันนี้เพิ่งมาถึงเลย คนรักมีดเดินป่าทั้งหลาย อันนี้เป็นรุ่นแลมโบที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็น KABAR นี่แหละค่ะ แบรนด์ KABAR เหมือนกัน แต่ก็คือจะเป็นรุ่นยอดนิยมที่คนรักมีดหลายๆคนรู้จักกันดีก็คือเป็นมีดในตำนานนะคะ เป็นมีดแลมโบ ชื่อรุ่นเขาก็คือ ยู เอส เอ็ม ซี นะคะ รุ่นนี้จะเป็นปลอกหนังตามด้านล่างนี้เลยเนาะ ปลอกหนังเป็นด้ามไม้สีน้ำตาล อันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้จะบอกว่าเป็นยอดนิยมตลอดกาลหรือเป็นรุ่นฮิตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเข้ามาตอนไหนก็หมดทุกทีอ่ะ อันนี้ก็คือเป็น pre-order ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมีไว้ครอบครอง ไว้ชมดูเล่นๆ หรือว่าจะพกไว้เวลาเข้าป่าก็ทักมาหาเราได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเป็น KABAR เหมือนกัน อันนี้เป็น KABAR รุ่นเล็ก อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นรุ่นของ BK2 ด้ามสีดำคมสวยมากเลย เลเซอร์ทั้งสองด้าน อันนี้เลเซอร์ด้านนี้เป็นเลเซอร์ BK2 เลเซอร์รุ่นเขานะคะ อ่ะ ไม่โฟกัส นี่คือสวยนะ แล้วหนานะ ไม่ได้แบบว่า นี่นะ จับถนัดกระชับมือ มีรีวิวรายละเอียดใน YouTube นะว่า thickness หนาเท่าไหร่ แล้วก็ความยาวโดยรวมเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า คือมากกว่า ยี่สิบ เล่มแล้ว ที่ ที่ ที่มาแล้วก็ไปอะนะคะ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นยาว ยาวกว่านี้ มีเหมือนกัน สวยมาก อันนี้เป็น เป็นรุ่นเดียวกัน BK2 เหมือนกัน เจ้าของเขาก็รออยู่เมื่อไหร่จะมาถึงนะเนี่ย สวยมากบอกเลยใครสนใจก็ทักมาหาเราได้เลย มีเดินป่ามีสะสมของคนรักป่า ทักมานะคะ